สวัสดีครับ GM Artto กลับมาอีกแล้วนะครับ วันนี้ก็กลับมาพร้อมกับ น่าเป็นชุดที่ถูกใจนะครับเด็ก Free Fire นะครับ มันมีช่วงนี้ก็เข้ากับเทศกาลด้วยนะเพราะว่า มีหนังนะครับโฟคิงใช่ไหมกำลังเข้ามาพอดี อันนี้ไม่ได้เป็น collab อะไรแต่อย่างใดนะครับ แต่ว่าแบบ มาขายช่วงนี้พอดีนะครับ เข้ากับเทศกาลเข้ากับหนังที่กำลังจะเข้ามานะครับ กับชุดช่างนั่นเองนะครับ ชุดช่างก็ ต้องบอกว่าเป็นชุดที่ออกแบบโดยคนไทยแก้วเพื่อคนไทยนะครับ เพราะว่า ได้เห็นมีการขอแบบอยากได้ชุดเสื้อช็อปอ่ะพี่เสื้อช็อปเสื้อช็อปเอาไปเลยเสื้อช็อปอ่ะ นะก็มาทั้งผู้ชายผู้หญิงผู้หญิงมาไปแล้วนะครับ ใครที่ ยังไม่ได้กิจกรรมไม่รู้ว่าทำไหมพอดีช่วงผู้หญิงมาพี่แบบป่วยอยู่ก็เลยไม่ได้อัดคลิปนะครับ ช่วงนั้น ก็ เปิดที่ดูเลย <coughs> นี่ โคตรน่ารัก บอกเลย เนี่ยใครการเงินมีปัญหานะครับ ก็ซื้อชุดนี้ไปนะครับ แล้วก็หาคนเปย์ซะ ของผู้หญิงก็มีสี่ชิ้นเสื้อกระโปรงรองเท้า แล้วก็ อ่าทรงผมทรงผมก็ทรงผม นักเรียนไทย นักศึกษาไทยธรรมดานะครับ เสื้อน่ารักมากข้างในเป็นคล้ายๆเสื้อแบบนักศึกษานะมีเกียร์ด้วย นะไม่รู้ว่าแบบหนุ่มที่ไหนมาฝากเกียร์ไว้ที่นี่นะครับ อาจจะมีแฟนแล้วนะคนนี้ แล้วก็เสื้อก็เป็นเสื้อช็อปนะครับ ตัวใหญ่ๆนะของผู้หญิง <coughs> รองเท้า ผ้าใบนะครับหุ้มข้อ แล้วก็กระโปรง แนวแนวแบบกระโปรงนักศึกษา ไม่มีถุงน่องด้วยดีมากเลยนานๆจะหาเจอแบบชุดกระโปรงผู้หญิงที่ไม่มีถุงน่องสักทีนะครับ ตัวนี้ก็เป็นหนึ่งในตัวที่ไม่มีถุงน่อง แล้วก็ไปใส่กับชุดอื่นได้เยอะแยะมากมายนะครับ อยากใส่กับอะไรก็ใส่ โอ้โห ใส่อย่างนี้ก็ดูไม่เหมือนกระโปรงนักศึกษาเลย นี่เสื้อ เนี่ย ใส่เสื้อเชิ้ตได้ ไม่ไม่เสื้อเชิ้ตเสื้อบอลได้ น่ารักจะตาย ใส่กับ อะไรได้อีก หน้า เสื้อแจ็คเก็ตก็ใส่ได้ นี่ก็ฮูด อย่างนี้เริ่มไม่เข้า นี่เริ่มไม่เข้า <coughs> นี่นี่ เสื้อที่มันเป็นแบบเสื้อปกติคนเนี่ยนะก็ใส่เข้าได้เกือบทุกชุดละ อ่า มาเลย นี่ น่ารัก มีอีก <coughs> เยอะแยะเอาไปเอาเป็นว่าไป นี่นี่นี่ ไปหาเองแล้วกัน เริ่มขี้เกียจหา <coughs> นี่ เพราะมันเยอะ นี่สาขาละดี ปั๊บอันนี้น่ารักโดโคตรน่ารัก แน่ เทสดีผู้สาวเทสดี นะครับ เฮ้ยเสียงเจริกแดงก็เท่ว่ะ กระโปรงสวยใส่กับอะไรก็สวย ก็ไปหาเองแล้วกันเพราะขี้เกียจหาให้นะครับเอาเป็นว่า ก็นี่แหละของผู้หญิงนะไม่รู้เหมือนกันว่าซื้อทำไมแต่ว่าของผู้ชาย นะครับจะมาวันที่มาวันที่
If they think I'm a monster,
สามสิบ นะ ครับสามสิบ
I'll give them a monster.
พฤศจิกายนถึงวันที่สิบธันวาคมนะครับตัวนี้ก็ มีทั้งหมด ห้าชิ้นด้วยกันคือเสื้อกางเกงรองเท้าทรงผมแล้วก็หนวดเดี๋ยวนี้พยายามเซ็ตทรงผมมาให้เข้ากับ พ่อหนุ่มคนนี้ นี่ เนี่ยเดี๋ยวให้ดู ไกลๆกันไหน ส่งช่างมาเอง ปั๊บ ถ้าดูที่แบบเขาเรียกว่าพื้นผิวหรือว่า texture ของ ตัวเกียร์เนี่ยจะเห็นว่าเหมือนเป็นแบบ เป็นงานปัก งานปัก นี่ นี่ก็เอามาจาก ตัวอย่างผู้ใช้จริง นะครับ แยกชิ้นให้ดูก่อนดีกว่า นะ part แรกก็เป็นทรงผมนะครับทรงผมเด็กช่างของเรา นี่ แสกแสกแสก แล้วก็มีต่างหูด้วย ตรงหน้าตรงตานี้ไม่เกี่ยวนะครับอันนี้เป็นของตัวอื่น เสื้อนี่ของเด็ดเลยนะครับก็ข้างในเป็นเสื้อยืดขาวนะครับมีแว่นแล้วก็ด้านนอกก็เป็นเสื้อช็อป มีการปักเกียร์ ให้รู้ว่าเป็นแบบ แบบเป็นชาวช่าง ใส่เครื่องประดับนิดหน่อย รองเท้าก็เหมือนของผู้หญิงนะครับเป็นรองเท้า หุ้มข้อสีดำนะ ผ้าใบ ส่วนที่จะต่างกับของผู้หญิงก็คือผู้ชายเนี่ยเขาจะมี รอยสักอยู่ที่หน้าไอ้ไม่รอยสักมี เรียกว่า หนวดอยู่ที่หน้านะครับ นี่ตัวนี้หนวดก็จะมีหนวดข้างล่างแล้วก็มีหนวดตรงนี้นะครับแล้วก็มีเรียกว่าพลาสเตอร์ปิดหน้าอยู่ปิดจมูกอยู่น่าจะโดนต่อยมา ส่วนอีก part หนึ่งก็คือตัว กางเกงนะครับกางเกงก็เป็นกางเกงยีนแบบขาดๆนะเซอร์ๆหน่อยมีเข็มขัดด้วยเป็นรูปเกียร์นะครับ อย่าไปตีกันนะครับเพื่อแย่งเข็มขัดเลยนะครับเรามายิงกันใน Free Fire ดีกว่า จะได้ไม่เจ็บตัวกัน โอ้โห ดูทรง ทรงอย่าง bad หน้า หน้า หน้าเฮ้ยนี่ก็ดูแบบเท่ เด้เท่จะตาย นี่ทรงเสียแล้วไม่ใช่ทรง ทรงช่าง เอาเป็นว่าเท่ สมควรมีนะครับ <coughs>
From now on, I'll do whatever I want.
ความจริงถ้า อยากได้แบบว่า อะไรแบบนี้เอาพูดกันตรงๆถ้าอยากได้อะไรแบบนี้เข้ามาในเกมแบบไอ้ชุดที่มันแบบคนไทยชอบเข้าคนไทยอ่ะมันก็ต้องช่วยกันซื้อถูกป่ะถ้าเกิดมันขายดีอ่ะ ผู้พัฒนาเขาเอออยากทำกลับมาทำมาขายใช่ไหมถ้าเกิดแบบว่าเอ้า เฮ้ยทำของไม่คนไทยแล้วเอ้าไม่เห็นมีเด็กไทยไม่เห็นซื้ออะไรทำทำไมเขาก็ไม่ทำมาอนาคตก็จะไม่ค่อยมีอะไรแบบนี้มาเพราะฉะนั้นอะไรที่เป็นแบบว่า <coughs> คนไทยดีไซน์เพื่อคนไทยนะครับออกแบบเพื่อคนไทยก็ช่วยกันซื้อหน่อยแล้วกันนะครับถ้าอยากให้อนาคตมันมีของแบบนี้เข้ามาเรื่อยๆไม่งั้นน้องอาจจะเจอชุดที่มันแบบว่า อวกาศ เวอร์วังไม่ใช่มนุษย์ อะไรเงี้ยมาก็ได้ถ้าเกิดไม่ช่วยกันซื้อชุดที่เป็นมนุษย์ นะชุดที่แบบคนไทยออกแบบ อย่าลืม ช่วยกันซื้อด้วยวันที่สามสิบถึงสิบนะครับก็อยู่ในตู้สุ่มแปดทีนะครับความจริงก็จะมีพวกแบบโปรไฟล์สายเขียวกระทะสายเขียวแบนเนอร์สายเขียว ไหนๆก็มาเปิดที่ดูละ <coughs> อยู่ไหนอยู่นี่ โปรไฟล์สายเขียวก็อยู่ไหนล่ะ อันนี้อันนี้ เขียวหน่อย <coughs> แบนเนอร์สายเขียวก็อารมณ์เดียวกัน อืม อันนี้ นะครับ แล้วก็มี กระทะสายเขียว กระทะสายเขียวก็จะเป็นอันนี้ ไม่ใช่ <coughs> นี่อันนี้กระทะสายเขียวถือไม่ได้นะนี่ถือไม่ได้บอกไว้ก่อน แล้วก็จะมีชุดนี้นะครับซึ่งมาในตู้สุ่มแปดทีนะครับราคาก็ไม่แพงเริ่มต้นที่เก้าเพชร สิบเก้าเพชร สี่สิบเก้า เก้าเก้า หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า สองเก้าเก้า สามเก้าเก้า แล้วก็สี่เก้าเก้านะครับทั้งหมดเลยก็คือ หนึ่งพันห้าร้อยเจ็ดสิบสอง เพชรสำหรับเซตนี้นะครับก็ไม่แพงหรอกนะครับ เพื่อการเป็นเด็กช่างเพื่ออนาคต ชุดดีๆจะได้เข้า Free Fire ก็ ไปซื้อกันสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาชมนะฝากกดไลค์กดแชร์ติดตาม Facebook YouTube เหมือนเดิมแล้วก็เจอกันใหม่คลิปหน้าไปละบ๊ายบายจ้า